ป้อหลวงจันทร์คำคง ป้อหลวงเกียรติปริญญา ป้อหลวงศักดิ์สิริสมบัติมน ป้อหลวงวิโรจน์มูลชัย ป้อหลวงสนคำคงป้อหลวงแก้วใจแก้ว เชิญนะครับ เรียนเชิญสอบต.ประเสริฐกาติกหมู่ห้า ป่อจงรักกลุยไม้อยุธยา ป่อรินวงดาว คุณหมอสุมิตราใส่สม ป่อดาบตำรวจบุญทาวงประเสริฐ ป่อแสงทองหอมนาน ป่อสุทินโพพรมศรี ป่อพันคำคง สารวัตรปทุมทรัพย์ บัวเทวรัตน์สารวัตรกำนันตำบลลำแวน ผู้ช่วยวิบูลย์มังคลาช ผู้ช่วยสมเพียรเจริญพงศ์ป่อเปียนวงแก้ว คุณครูกัญญาประเสริฐสัง อาจารย์โชควัฒนาปริญญาเชิญเลยครับ เรียนเชิญป่ออุ้ยสุปัญจจอม ครับ หลังกันยังบ่หูเลิกจะได้บ่หูเลิกครับอ่านไปตาบ่พอฟ้าพลังจะแก้เสียโคศกอีกอะ ครับ ครับ ลูกเอาไปเลยครับพอเปิดประมาณ เจ้าภาพเอาไปเลยครับ พร้อมแล้วกราบรัตนานิมนต์ท่านพระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุล
วัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข ทินาสังคัมหิสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายาสาธานาโสอุปกาปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตนาปูชาจักตาอุราราภรัญจภิกขุนามานุปาทินังตุมิหิปุญญังปัสสุตานานาปะกันติ
ครับขอบคุณกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ต่อไปก็ทางเจ้าภาพมีทุนการกุศล นะครับ เอาสองหน้ารูปคุณก็ได้ไหนก็ได้ครับของกินขวดกันอันนี้หมดเอาให้ได้ถ่ายรูปถ่ายภาพ ครับพร้อมกันนั่นของทุนของอัน สมศักดิ์ ปราสาททองครับมันจะลู่หลังไปตั้งอ้อยหวานอ้อยเหวินพุ่น ครับวันนั้นก็ดวงหลีหลายตีหลายแห่งไปบ้านม่วงคำวันนั้นก็ไหน สัพพัดสารพัดครับ ทุนแรกวัดผาลาดหมู่5วัดเก้าเจริญหมู่11วัดธรรมบุญนาคหมู่11นะครับ3วัด ครับ เนี่ย วัดวาศาสนา กำแพงหลอกพันแก่นแดง แม่บ้านหมู่5หมู่11ถึง3หมู่ละถึงไทย อีสานนะครับมาหับเลยครับ หมู่5นี่ของศาลาปราสาท หมู่11ศาลาปราสาท บ้านใหม่ ครับจะได้ไก่ไปลืมกันเด้อเว้นไปคือตักไก่มาคือถาม ต่อไปก็สตบ นะสตบ เนี่ยสตบหมู่5หมู่11ครับ วันนี้ก็ตั้งสมศักดิ์ปราสาททองนะครับ เอาคือแถม คนละของทุนหับที่เจ้าภาพมาแล้วก็มาหับเอาที่ผม เนี่ยครับ หับที่เจ้าภาพมาแล้วมารับเอาที่ผมนี่เลยนะครับเอาเดี๋ยวบอกกำเดิม เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างไรเหมาะ กองทุนพัฒนาบ้านผาลาดหมู่5กองทุนพัฒนาบ้านเก้าเจริญหมู่11ครับ กองทุนพัฒนาผู้ช่วยก็ได้ครับสอบต.ก็ดี มันจึงได้พัฒนากันไปหมดละไม่เดียวนี้ มันสอดคล้องกันหมดนะครับ กองทุนพัฒนา แล้วก็ศูนย์สงเคราะห์หมู่5หมู่11ศูนย์สงเคราะห์กองทุนพัฒนาถึง2หมู่นะครับ พอเนอไปคือมันได้ผิดซองนะ เดี๋ยวซองนั้นเป็นของพี่จดหมายนี้สิเป็นของใคร มันอย่ายุ่งกัน ครับ ศูนย์สงเคราะห์กองทุนพัฒนา กาน้ำประปาหมู่5ครับ ประปาสุสาน กาน้ำกาไฟประปานะครับหมู่5ประปาสุสาน ครับกรรมการ ตะกี้นะชุดเก่าชุดเดิมนะครับ ใจเย็นๆเนาะของที่จะลั่นดีใดประทัดนิ่งกันนะว่าใจสองผ้าป่า ไม่เดียวบอกใครจัดกันละผ้าป่า ครับเดือดร้อนกันเรื่องเงินทอนเนี่ยครับ อย่างเงินทอนวัดเนี่ยครับ เลยบอกใครมีผ้าป่ากฐินยัง ครับหมดแล้วนะ อ้าว บอกมีอย่างแล้วก็เขียนค่ายง่าย ร่าง
หมอบบนหมอบบน
บน ครับบนครับพระไทย มีคนจะเอาบนก็มีเขียนเลยครับ อ่ะนิมนต์ ผ้าใหม่เน้นใหม่เอาไฟตะกี้ ครับ เอามามัด ยู่ถอยออกไปก่อนครับยู่ถอยออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวเขาไปจัดตั้งรักตั้งลำอยู่ปุ่นเลย ยู่ถอยออกไปก่อน ครับไฟเป็นกลุ่มตะกี้ก็มีอยู่ลงปีตั้งได้ฮะครับ ช่วยกันไปเถอะครับ สุดท้ายปลายงาน เนี่ยครับ เนี่ยวันที่พ่อได้ดับจิตตายลูกเต้าตั้งหลายมาแสนลำบากกลัวพ่อไปตุกไปยากมันเป็นกรรมอย่างมาหลาป้าไป พ่อได้มาตายละปีพ่อได้มาตายละน้องไปอยู่เขตท้องหนไก่กลัวได้วางอารมณ์อะไรถึงยี่เสียได้สังเวช กลัวพ่อได้ไปตกอาเวจีอันที่บ่มีขอบเขตได้ตายไปเป็นผีได้ตายไปเป็นเพศได้ไปทุกขเวทนา ก็กลัวป่อจะมีความเดือดร้อนเพราะบ่มีพี่น้องวงศาขอเทวบุตรบาดาช่วยอารักขาคุ้มห่อขอเทพไทยมาเหสิขา ได้ช่วยอาสานำเอาป่อมาพอของตัน ที่ยกมาตั้งก่อคือป่อมาต่อเอาไปมาตึกวิญญาณปลอดไข้มาเรียกเอาใดตามใจสัพพะเขี่ยงหนุ่งขัวใบที่ลูกดาไว้ตกแต่ง ขัวป่อได้ไปตกไปจมขัวได้ไปเมาหลงบ่หูจักแหล่งเมาไปทุกทิศทุกแห่งเฮือป่อรีบแล่นมาเวยมาเติกวิญญาณปลอดไข้ปอตึงจะได้เสวย มากินข้าวหนมนมเนยอย่าไปทำเฉยไก่ห่างของกินควาตานมีไว้จัดหลายดาไว้ถวายต่างๆเชิญวิญญาณพ่อมานั่งมากินข้าวน้ำพุนจ้าลูกหลานแต่ดาไว้พ่อมีถึงแกงอ่อมแกงป่า ขอเชิญพ่อเจ้าได้ลงมาบ่เสียเวลาปังเป่า วิญญาณพ่อไปอยู่ที่ไหนอยู่กลางดงไผ่ป่าไม้ป่าเหล่ามาพอบ้านเดิมมาพอบ้านเก่ามาพอหลงเข้าเฮือนงาม วิญญาณปลอดไข้ได้ไปตกปักหักขำอยู่ในกลางเขตห้วยปงจำมันบ่มีไผนำมาส่ง แม่นวิญญาณป่อไปยกตกอยู่แม่น้ำวังป่าป่าลูกอุกหนากลางน้ากลางตรงได้ไปอยู่กับเสียหมีผีโป่งบ่หูจักลงขึ้นมา ขอยมพบาลต่างไทยจะได้กักขังไว้แน่นหนากลัวป่อจะได้ไปติดโซเล็กกาโปรดกรุณาปลดปล่อย ไปอยู่นรกก็ว่าอยู่สวรรค์กลัวดวงวิญญาณป่อไปตกต่ำต้อยก็ว่าโดนเปิ่นตกโดนเปิ่นต่อยบังคับบ่ฮือกลับมา ครับ ขอเทวดาเป็นเจ้าได้จุงแขนไต่เต้ามาหาเฮือป่อได้พ้นจากคดีอาญาอย่าไปติดฟ้าติดคอก วิญญาณป่อไปอยู่ที่ไหนอยู่กลางดงไฟดอยหมอกปออะไรใจทอดเด้อปอเด้อคือทอดถึงบ้านถึงจอง ตั้งแต่ป่อได้ตายละอันใดก็ถึงหม่นถึงหมองป่อได้มาตายละบ้านตายละจองตายละพี่น้องวงญาติ ป่อเฮ้ยป่อได้มาตายละวัดละวาที่ป่อเคยสาเคยกราบลูกหลานก็น้ำตาอาบใจป่ออย่าขาดวำไว้ มันเป็นกรรมมัจจุราชเอาชีวิตขาดถึงตายโอยหนอมาแสนเสียดายป่อได้มาตายลาโลก วิญญาณป่อไปอยู่ที่ไหนก็กระใจฟันหมาพี่น้องเอาอากำลังเศร้าลังโศกมาพอขันเข้าขันโตกก็มาพื้นโลกเมืองคน ลูกหลานได้ป้ากันกึดก็กลัวป่อได้ไปทุกข์กลัวป่อได้ไปจนกลัวได้ละเวเหหนมันก็เหมือนบ้านเดิมบ้านเก่า ครับ ตอนนี้เรียบร้อยเขาก็จะมีการทอดผ้าไตรบังสุกุล ครับจัดเป็นสองชุดเหมือนกันครับ ครับ พานกันนี่กัน เอาเลยถือ เอานั่นถือเลย เอาลูกสามคนน่ะ จับผ้าเลยจับผ้าคนละชุดเลย อันนี้ไว้นี่ไตเอกไว้นี่อันนั้นไป อันสามชุดถือไว้ถือไว้ยังตะกี้เนี่ย ครับ ยังชกยังกี้ ครับ พร้อมแล้วกราบราธนานิมนต์พระอาจารย์วิชัย ชินวังโสเจ้าอาวาสวัดผาลาดเป็นองค์พิจารณาผ้า ไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับผม ครับก็ขอขอบคุณนะครับกับท่านนายก จำจันทร์มังคราช มือเกียรติมาสอบผ้า จะได้จะขอขมาเหี่ยวก่อนก็ว่าจะได้นะครับ ขอขมาพร้อมกันนี้เลย
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เตรียมตีวางดอกจันไว้เลยครับ เตรียมไว้เลย ครับ หรือว่าจะจัดก่อน ก็ตามใจนะ <laughs> ครับ ครับตั้งแม่เอ่ยนั่นเหรอจะมีการแบ่งข้าวตอกดอกไม้บ่ ครับ คุณเนอวางดอกจันแล้วหมดกันเนอเขาจะค่อยตัดวันบันเนี่ยกัน ครับ เสียกำอดเอาเนาะอยู่ตั้งนั้นเลย ออกไปยืน โตแต่ก่อนนี่แม่อยู่เดือนเฮาฮ้อนเดี๋ยวนี้ก่อนนี่ ได้เดือนหนึ่งก่อนครับกินข้าวจีไฟเจียกันในครัว ครับ กินน้ำผู้เลยอุ่นห้อนป่อเจ้าปิตามีความสุขย้อนมาตัดบันกอมหลัวดับ ตั้งเข้าตั้งน้ำได้ตักได้ต่ำเมื่อคืนเมื่อวันนอนวิอาจจะอยู่ตามนี้เน้อครับอย่างเก่าเนี่ยครับหันหน้าไปทางนั้นก่อน อย่านั่งก็ได้อย่ายืนก็ตาม เนี่ยถ้ากราบศพพ่อศพแม่เขานี่ก็กราบลงสามข้างอย่างเขากราบตุเจ้าเนี่ย บุญพ่อแม่เขานี่นักเหลือบุญพระเจ้าสิบสาวโองหมื่นวัด ครับ เนี่ยพระเจ้าก็ได้ป้อนการนำธรรมคำสอนแม่เขานี่ได้มั่งเขากับคุย มั่งเขาแล้วยังบอกพอเอาเจ้ามานอนหงายสันขาแม่นายอาบน้ำป้อนเขา ครับคนใดอายุเกิน90 ปีขึ้นไปจะไปไว จะเป็นบาปกับพ่ออุ้ย เป็นทุกข์เป็นอนัตตาคนเราเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ต้องได้พัดพรากจากของที่เรารักเราชอบใจ ต้องได้รับผลกรรมทั้งที่เป็นกรรมดีและกรรมชั่ว ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ทั้งคนพาลและบัณฑิตทั้งคนมั่งมีและคนจนทั้งพระราชาและสามัญชนล้วนตกไปสู่อำนาจของความตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นกายกรรมัง วจีกรรมัง มโนกัมมัง สันสิจาโตสังอสันสิจาโตสัง
มือลงมือลง
สัพพังโตสัง ขมันตุโน ในอดีตที่ล่วงมา แม้ว่าข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้ล่วงเกิน ต่อพ่ออุ้ยอาจคำคง และต่อแม่คำเอ้ยฉลาดแหลม จะด้วยกายวาจาใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและรับหลัง ทั้งเจตนาและไม่ได้เจตนา ขอดวงวิญญาณ ของพ่ออุ้ยอาจคำคง และดวงวิญญาณของแม่คำเอ้ยฉลาดแหลมจงยกโทษอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด กุศลธรรมา บุญกุศลใด ที่พ่ออุ้ยอาจคำคง และแม่คำเอ้ยฉลาดแหลมได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่ต้นจนอวสานแห่งชีวิต ขอจงเป็นพลปัจจัย ได้นำเอาดวงวิญญาณของพ่อวิอาจคำคงและดวงวิญญาณของแม่คำเอ้ยฉลาดแหลมไปสู่สุคติสวรรค์ยังสัมปรายาภพโลกเบื้องหน้า ตามฐานะ ของท่านทั้งสองด้วยเถิด ขับรถมือลงยืนสงบนิ่งไว้อะไร สัก1 นาทีโดยประมาณ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเด้อกับพ่อแม่พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งสองการสองงาน ได้มาร่วม แข่งกับเจ้าภาพสองการสองงานการต้อนรับขับสู้มันคุกคุกคักคักไปหน่อยหนึ่ง ครับเตี่ยกับว่าน้อยสกำเตี่ยมันนักอาหารการกินของกินบัดล้ำน้ำบัดเย็นเข้ามันแข็งแกงมันอ่อน จ้อนมันบ่มีหีบแกงสมมาเด้อพี่น้องเด้อ จะไปตื้อน้ำกำเต่ากันบัดถ้าเอาไปเหล่าหันเหล่านี้มานะครับของใจอีมันบ่ยังว่ามันบ่ได้กักเตรียมดัก ก็เหมือนเขาจะขึ้นเฮือนใหม่ไฟค้างามแต่งการแต่งงานเก็บตู้ขวดพระเขาได้เตรียมมาหลาย วันหลายเดือนครับอันนี้บ่ได้เตรียมเลยปุ๊บปั๊บกันนี่เลยครับธาตุสี่แตกสลายจิตตะความไว้ร่างกายบดี พี่น้องให้กันบ้านเหมือนจะปีกันยังบ่ได้ยินฮับผู้นอนกระด้างแข็งปล่อยเขาหลักอยู่หางใส่ตู้แช่เย็น ถ้าบ่จะนั่นมันจะเน่าจะเหม็นเป็นตีรำเค็ญกับคนอยู่ไกลปูป่าถ้าตายไปหันบ่ใครได้เอาไปมักดอกแขวนห้า นี่คนเขาตายกันลากเข้ามาป่าจ้าอีครับท่านเน้นนำนาจุงไป ครับเอาวางดอกจันแล้วก็ปิกมานั่งในห่มพัดลมเพก่อนเน้อ จะไปพังไปหารถหาลาจะไปพังหนีก่อนไทยจะไปพังไปก่อนพระงานอันนี้เป็นงานอวะมงคลแซบปะเลอป้าเข้าตุเจ้าจะป้าออก แล้วมีการช่วยบุญผุยมะนาวด้วยเนาะ ถึงสองงานก็ ครับ ก็ว่ามี เอาละผุยมาตั้งเพศเลยครับตั้งไหน นั่นครับ ตั้งพุ่นก็ผุยตั้งพุ่นตั้งไปตั้งพุ่น นะครับ สองการสองงานมีรางวัลอายุเหมือนกันเด้อ กระดาษห่อสตังค์มี90นะครับ มีหมายเลข90 905ละปัดโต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 วันที่หนึ่ง ครับ061905ตก รางวัลที่หนึ่งแล้วไปนะครับอันนี้90แล้วก็พูดที่ของแม่เอ้ยนั่นก็67หมายเลขครับ คำเดียวก่อนใจเย็นๆไว้ครับ เป็นการเป็นงาน ครับ อันใดก็เป็นอันนั้นพ้องวันนี้ก็ทีมงานเหมือนเก่าเหมือนเดิมสูงศักดิ์ประสาททอง พร้อมกับผมป้อหนานจันแหวครับ เนี่ยคนเก่าคนเดิมอย่างเก่าอย่างหลัง ครับน้ำเนียงเสียงปากอันใดที่มันบ่ถูกหูถูกใจ กับพ่อแม่พี่น้องก็ขอ สมมาเด้อพี่น้องเด้อ ครับกำอันใดที่มันดีเก็บไปคิดไปอ่านก็เก็บก็จะเป็นกำเล่นกำหัวเด้อ